นี่มันอะไรกันนะคะสามีของฉันทำงานที่นี่มาปีกว่าแล้วนะทำไมถึงได้เงินเดือนแค่10,000 เดียว ตอนเนี้ยแม้แต่เงินจะซื้อข้าวอะพวกเราก็แทบจะไม่มีแล้วนะ ไหนจะเงินซื้อนมลูกอีก นี่พวกคุณมีจิตสำนึกกันบ้างไหม
คุณคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ยอด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ผมทำงานเป็นยามที่นี่มาจะปีกว่าแล้วครับ เงินเดือนผมก็ได้มาแค่10,000 เดียวและครั้งเดียวด้วยนะครับคุณภัยเขาให้ผมไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ แต่คุณก็รู้นี่ครับว่าผมไม่เคยเรียนหนังสืออ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ผมเลยไม่ได้ไปทำครับ หลังจากนั้น คุณภัยเขาก็ผัดการจ่ายเงินผมมาตลอดนะครับ
เอาล่ะ ฉันทราบเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ฉันแจ้งคุณภัยแล้วนะ ว่าให้จ่ายเงินเดือนเธอทุกวันที่10แล้วก็จ่ายเป็นเงินสด แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณภัยเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือนเธอเลยใช่ไหม
ก็ ไม่ได้จ่ายเลยครับ พอ เมียผมรู้ก็พาผมมาหาคุณนุ่นที่นี่แหละครับ
ใจเย็นก่อนนะยอด เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเรียกคุณภัยให้มาพบจะได้อธิบายเรื่องทั้งหมด ฮัลโหลคุณภัย ช่วยมาพบฉันที่ห้องทำงานด้วยนะคะ
คุณนุชเรียกผมมามีอะไรป่ะครับ เฮ้ย นี่แกมาทำอะไรนี่เนี่ยฮะ โห
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณภัย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณกล้าดียังไงจะมาต่อยสามีฉันแบบนี้ฮะ
พอได้แล้ว ที่ฉันเรียกคุณมาเนี่ยเพื่อมาคุยและจัดการปัญหากันไม่ใช่มาทะเลาะกัน ไหนลองอธิบายเรื่องทั้งหมดมาสิ
คุณนุ่น ผมแจ้งเข้าไปแล้วว่าเงินเดือนบริษัทเราจะโอนเข้าบัญชีแต่เขาไม่ยอมไปทำอะครับ
แต่ฉันก็แจ้งกับคุณไปตั้งหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่ายอดอ่ะเขาไม่รู้หนังสือ คุณควรจะจ่ายเงินเดือนเขาทุกวันที่10เป็นเงินสด แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหม
เงินสดเหรอครับ นี่บริษัทเรามีเงินสดด้วยเหรอครับ
ฉันให้คุณลองคิดดีๆอีกรอบนะ ว่าบริษัทของเราอ่ะมีหรือว่าไม่มีเงินสด
โธ่คุณนุ่น นี่มันปีไหนแล้วครับยังมีบ้านนอกคนไหนใช้เงินสดอยู่เหรอครับเนี่ย
นี่คุณว่าใครเป็นไอ้บ้านนอกอะฮะ
นั่นสิครับ
แล้วแกจะทำไมวะฮะฮะ
คุณภัย ช่วยระวังคำพูดแล้วก็การกระทำของคุณด้วยนะคะ ฉันจำได้นะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะที่แผนกบัญชี ยังมีเงินสดอยู่ตั้ง100,000 บาทเลย
คุณนุ่นเขาไม่มีบัญชีเองนะครับ แล้วผมต้องเสียเวลาไปจัดการให้เขางั้นเหรอ
แต่ว่าคุณเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่เหรอคะ แค่นี้ช่วยลูกน้องไม่ได้หรือยังไงแค่พาเขาไปเปิดบัญชีอ่ะ คุณเป็นหัวหน้าแบบไหนกันคะคุณภัย
นี่ ถ้าผมต้องสนใจลูกน้องทุกคนนะ แล้วทุกคนเป็นอย่างเงี้ย วันๆผมไม่ต้องทำงานกันเลยมั้ง
งั้นฉันขอถามคุณอีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เงินเดือนคุณต่อเดือนน่ะคุณได้เท่าไหร่
ผมได้เงินเดือนเท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอก แต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมไม่เคยบกพร่องแล้วกันนะ
ฉันให้เงินเดือนคุณมากกว่าคนอื่นเขาความรับผิดชอบของคุณน่ะก็ควรจะมากกว่าคนอื่นเขาสิคะคุณภัย
คุณนุ่น งานใหญ่ๆผมก็ผ่านมาหมดแล้วอะ แล้วคุณจะมาจริงจังอะไรเรื่องนี้เนี่ยฮะ
ฉันจะถามคุณอีกรอบหนึ่ง เงินเดือนทั้งปีของคุณยอดอ่ะคุณเอาไปทำอะไร
ต่อมา
เออ คุณภัยครับ ผมมาขอเบิกเงินเดือน นะครับ คือผมทำงานเป็นยามมา ปีกว่าแล้วผมยังไม่ได้เงินเลยครับ
เบิกเงินเดือนเหรอ เฮ้ยเปิดบัญชียังอะ ถ้ายังไม่เปิดก็ไม่มีให้นะเว้ย
แต่ที่บริษัทมีเงินสดไม่ใช่เหรอครับ
เงินสดอะไร เงินตั้งเยอะขนาดนั้นน่ะนายไม่กลัวหายไง นี่ฉันหวังดีกับนายนะก็เลยเอาเก็บไว้ที่ฉันก่อนเนี่ย
แต่คุณภัยครับผม ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกแล้วครับ ไหนจะค่ากินค่าน้ำค่าไฟของบ้านผมอีกอะครับ
นั่นมันก็เรื่องของนาย มันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ยฮะ
แต่ว่า
ถ้านายยังเซาซีไม่เลิกนะ ฉันจะไล่นายออก แล้วเงินเดือนที่เหลือ อย่าหวังว่าจะได้นะ ออกไปได้แล้ว ออกไป
เป็นไงบ้างอะพี่ ไปทวงเงินคุณไพมา ได้มาบ้างหรือเปล่า พี่ดูนี่นะ นี่เป็นเงินค่าข้าวมื้อสุดท้ายที่เรามีแล้วอะ ไหนจะค่านมลูกอีก ค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
แต่ หวาน พี่พยายามทวงคุณภัยเขาทุกวันแล้วนะ เราอย่าไปรบกวนเขามากเลย พี่กลัวว่า คุณภัยเขาจะไล่เราออกอ่ะ
นี่ ถ้าพี่ไม่กล้า เดี๋ยวฉันจะพาพี่ไปคุยกับคุณนุ่นเอง มานี่ ลุกขึ้นมา
ผมไม่ได้ทำนะครับคุณนุ่น ผมไม่ได้เอาเงินนายยอดไปนะครับ
ไม่จริงนะครับ ผมถามเรื่องเงินเดือนของผมกับคุณภัยเขาตลอดอ่ะเขาก็ไม่เคยให้คำตอบผมเลย แถมเขายังขู่ผมอีกด้วยว่าถ้าผมฟ้องคุณนุ่นน่ะเขาจะยึดเงินเดือนผม แล้วเขาก็จะไล่ผมออกอ่ะ ผมเลยเอาเรื่องนี้มาบอกเมียผมอะครับ
เรื่องทั้งหมดที่ยอดพูดมาเป็นความจริงนะคะ พวกเราสองคนอ่ะก็ได้แต่หวังว่าคุณภัยจะจ่ายเงินให้พวกเรา แต่พวกเราก็ได้แต่รอ คุณลองดูสิคะ คุณภัยเขามีทั้งทอง มีทั้งนาฬิกาหรู แต่พวกเราสองคนอ่ะมีอะไรกันบ้าง
คุณภัย ฉันจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ จะยอมรับดีๆหรือว่าจะให้ฉันเอาเรื่องคุณ คนอย่างคุณน่ะ ถ้าไม่เอาหลักฐานขึ้นมาให้ดู หรือว่าจับได้คาหนังคาเขาอ่ะ ก็คงจะไม่ยอมรับสินะ อย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ จะไม่มีใครรู้
แกคิดเหรอว่าแกจะได้เงินคืน เพราะว่าเงินของแก มันอยู่นี่หมดแล้วยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ย มองอะไรวะไอ้แว่นทำงานไปดิ
หัวหน้าครับ คุณภัยไปแล้วครับ
พอดีผมจะซื้อบ้านใหม่ครับคุณนุ่น ผมก็เลยต้องเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าดาวบ้านครับ
อะไรนะ นี่คุณเอาเงินเดือนทั้งปีของยอดอะไปจ่ายค่าดาวบ้านงั้นเหรอ ไปเลยนะ รีบไปรวบรวมเงินมาคืนยอดเขาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่า เงินมันหมดแล้วอะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ให้ผมผ่อนให้ได้ไหมครับ
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เอาสร้อยทองของคุณน่ะกับนาฬิกาหรูเนี่ยไปขาย แล้วก็เอาเงินมาคืนยอดเขา ฉันจะสอนอะไรคุณอย่างหนึ่งนะ อย่าเป็นหัวหน้าที่เก่งแต่แรงน้ำใจ แต่เป็นหัวหน้าธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว ไป ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอคุณออกไป ไปสิ
ครับคุณนุ่น
เร็ว ยอด คุณหวาน เรื่องเมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผมก็ต้องขอโทษคุณนุ่นด้วยนะครับ ที่เมียผมเขาใจร้อนไปหน่อยอ่ะเขาเลยพูดไม่ดีกับคุณนุ่นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกยอด ถ้าเป็นฉันน่ะ ฉันก็คงจะโกรธเหมือนกันนั่นแหละ รับเงินนี่ไว้นะคะ ถือว่าเป็นค่าชดเชยของบริษัทค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฉันก็ต้องขอโทษคุณนุ่นด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้ฉันใจร้อนมากเกินไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกคุณสองคนน่ะรีบกลับบ้านเถอะนะคะ จะได้เอาเงินเนี้ย ไปซื้อนมให้ลูกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ